เล็บปากพูดเนี่ยไม่ชัดเลยแม่ของหลานสะใภ้อ่ะแม่ยายของหลานสะใภ้แล้วแฟนของประเสริฐนะ เอ่อให้กินไปขวดหนึ่งพูดชัดเลยตอนเนี้ย เออขาก็ปวดแขนก็ปวดก็หายแต่อายุเท่ากันนะแต่ว่าท่านก็ดีขึ้นที่แน่ว่าตอนนี้ลูกสาวของดิฉันนะคะเออเขาก็เขาเป็นอะไรลูกเมียเขาถ่ายลงเฟซอ่ะมือของเขานะคะ มันมันแดงไปตรงเล็บเขาอ่ะ พวกอื่นไม่เป็นอะไร ไม่เป็นอะไรแต่ไปไปเป็นแผลเป็นพองเป็นเป็นอะไรอ่ะ อยู่ที่มือก็เขาทำเสริมสวยแล้วดูเป็นสารพิษออกไปตรงเล็บ
ไม่สวย
เขาก็เออเขาก็ยังเลยบอกเขาไม่ยอมมาฟังกับเราแต่เราก็พยายามพิมพ์เข้าไปในเฟซให้เขาเข้าใจเขาก็กินนะคะแต่ว่าที่แน่ว่าลูกสาวของฉันน่ะเอาไปที่ฉันส่งไปให้สองชุดชุดละ ครั้งละสิบสองสิบสามคนนี่แหละแล้วก็เขาก็เอาไปให้เพื่อนของเขาที่ ที่ที่สกอตแลนด์น่ะเขาไปติดโควิดมาเพื่อนเขาสองคนนะแล้วก็ทางโน้นเขาไม่ให้เข้าโรงพยาบาลเขาให้พักผ่อนที่บ้านเขาก็เอาตัวเนี้ยให้เขากินขวดนึงหายค่ะหายจากโควิดเลยค่ะนี่อยากเล่าให้ฟังคือคือเล่าให้ฟังแล้วใช่ไหมหลายครั้งแล้วล่ะแต่บางคนไม่ได้ยิน
แล้วเวลาฟังแล้วเวลาจะลบทำยังไงไม่รู้
ค่ะโหเยอะเยอะแล้วเนาะฉันพูดเยอะแล้วก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะขอกราบ